เกิดเป็นคนไทย อยู่ในพื้นแผ่นดินไทย ตั้งมั่นในใจเอาไว้ ต้องตอบแทนพระคุณ
พวกเราเป็นตัวแทนนักเรียนอนุบาล 3/4 ครับ วันนี้มานำเสนอเกี่ยวกับวันสุนทรภู่ครับ ประวัติของสุนทรภู่ สุนทรภู่เกิดวันที่ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2329 เป็นชาวไทยที่มีชื่อเสียงเชิงกวี ได้รับยกย่องเป็นเชคสเปียร์แห่งประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่ 4 ได้รับตำแหน่งเป็นพระสุนทรโวหารครับ
สุนทรภู่เป็นกวีที่มีความชำนาญด้านกลอนได้สร้างบทประพันธ์กลอนนิทานและกลอนลีลาศขึ้นใหม่จนกลายเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางสืบเนื่องมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันผลงานที่มีชื่อเสียงของสุนทรภู่ มีมากมายหลายเรื่อง เช่น นิราศภูเขาทอง นิราศสุพรรณ เพลงดาวถวายว่ากาบพระชัยสุริยา และพระอภัยมณีเป็นต้นค่ะ มาถึงแล้ว วันเกิดศรีกวีแก้ว แววคำขาน เกียรติคุณ สุนทรภู่ อยู่ช้านาน ฝากผลงาน กาบกลอนสอนเด็กไทย หาใครเทียบเปรียบปาน สุนทรภู่ ท่านคือครู การกวี ศรีสมัย กวีสยาม นามระบือ โลกลือไกล ขอน้อมใจ จารึกคุณ สุนทรเอ่ย
ตัวอย่างบทกลอนของสุนทรภู่เป็นมนุษย์สุดนิยมเพียงลมปากจะได้ยากโหยหิวเพราะชิวหา แม้นพูดดีมีคนเขาเมตตา จะพูดจาพิเคราะห์ให้เหมาะความ 1 2 3โชคชัยขอบคุณครับ
โชคชัยขอบคุณครับ โชคชัยขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆกับอนุบาล 3/4 ด้วยค่ะ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับวันสำคัญวันอะไรคะ ตอบพร้อมๆกันดังๆ วันอะไรคะ 26 มิถุนามาถึงแล้วเห็นไหมคะ วันอะไรคะลูก วันสุนทรภู่นั่นเองนะคะ กวีเอกของโลกนั่นเองนะคะ
พลังเยาวชนวันนี้
รับการยกย่องจากยูเนสโกนั่นเองนะคะ
ขอทำเพื่อประเทศไทย